นโยบายเมืองต้นแบบสามเหลี่ยมมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน โดยรัฐบาลตั้งเป้าหมายให้อำเภอสุไหงโก-ลก จังหวัดนราธิวาส เป็นศูนย์กลางการค้าชายแดนระหว่างประเทศ
กองอาสารักษาดินแดนของเรามีจิตใจมุ่งมั่นในการทำงานที่จะปฏิบัติหน้าที่เพื่อให้เกิดประโยชน์สุขกับประเทศชาติและพี่น้องประชาชนสืบไปครับ
สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนเป็นส่วนหนึ่งของกิจการอาสารักษาดินแดน ขึ้นอยู่กับกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย และที่สำคัญต้องร่วมเป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาอำเภอสุไหงโก-ลก ให้มีความพร้อมในทุกๆด้านอย่างเต็มที่ เพื่อให้เป็นศูนย์กลางการค้าชายแดนระหว่างประเทศ
เรามีความมุ่งมั่นให้อำเภอสุไหงโก-ลกนะครับจังหวัดนราธิวาส ให้เป็นศูนย์การค้าชายแดนนานาชาติ เราจะทำเรื่องความมั่งคั่งได้นั้นต้องเอาความมั่นคงมาก่อนในการกำหนดโครงสร้างเพื่อจะทำเป็นเมืองศูนย์การค้าชายแดนแบบพิเศษจัดพื้นที่ที่เรามีอยู่ ยี่สิบห้า ไร่เป็นของการเคหะและจะมีการปรับปรุงเป็นศูนย์ museum เป็นศูนย์การค้าครบวงจร safety zone เป็นเป็นศูนย์ ปลอดภาษี duty free นะครับแล้วก็ยังเพิ่มเรื่องของกีฬานะครับเรื่อง museum stadium ที่ครบวงจรเราจะใช้กำลังเต็มที่นะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยได้นะครับ ภารกิจที่ทางสมาชิกอสทำนะครับก็แบ่งเป็นสามส่วนนะครับชุดอสพิทักษ์เมืองดูแลรักษาเมืองนะครับทำหน้าที่ในการตรวจสอบกลั่นกรองดูแลบุคคลที่เข้ามาทำเรื่องการข่าวและเป็นเพื่อนให้กับผู้ประกอบการดูแลตลาดชุมชนบ้านเช่าโรงแรมหอพักครับ ชุดกรมตำบลมีภารกิจที่เยอะมากตั้งแต่เช้าดูแลรปภพระโรงเรียนเส้นทางตั้งด่านกลาดตระเวนดูแลตลาดชุมชนจัดอทชุดมวลชนสัมพันธ์นะครับออกเดินเยี่ยมเยียนไปพบปะสอบถามต่างๆนะครับชุดนี้จะเสริมกับชุด safety zone อสท่องเที่ยวนะครับไปอยู่กับตมชุดนี้จะทำหน้าที่ในการดูแลสอดส่องเรื่องบุคคลเข้าออกระหว่างชายแดนนะครับดูแลเรื่องพวกการลงประวัติตรวจพาสปอร์ตดูแลแขก วี ไอ พี อาคันตุกะคอยแนะนำคอยชี้แนะสถานที่บอกแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ผมมั่นใจว่าถ้าพี่น้องทุกคนนะครับมาจับมือกับภาครัฐทำหน้าที่ในการปกป้องดูแลให้โกลกเกิดความมั่นคงให้โกลกมีความมั่งคั่งโครงการนี้จะเกิดเป็นรูปธรรมและมีความมั่นคงตลอดไปครับ
ต้องขอขอบคุณพี่น้องอสทำให้พี่น้องอบอุ่นใจ
จะสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยว
พี่ไม่กลัว ถ้าเรากลัวเราไม่มายืนตรงนี้
ต้องเป็นศูนย์กลางการค้าระหว่างประเทศอย่างแน่นอนครับ
ผมจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดครับ
สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนทุกๆนายจะยืนหยัดปฏิบัติหน้าที่อย่างสุดกำลังความสามารถเพื่อพัฒนาอำเภอสุไหงโก-ลกให้เป็นศูนย์กลางการค้าชายแดนระหว่างประเทศได้อย่างมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนตลอดไป กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย